ต้นเดือน vs สิ้นเดือน ต้นเดือน เฮ้ยเอด้าวันนี้ต้นเดือนแม่เพิ่งให้ค่าขนมเดือนนี้มา
จริงเหรอเฮ้ยฉันก็ได้เหมือนกันนะ
จริงเหรองั้นกลางวันนี้เราไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันต่อไอติมหรือนะ ไปกินกัน ฉลอง
อ้าวสาวสาว
โหสเก็ตบอร์ด in trend สุดๆ
นี่ฉันเพิ่ง F มาเลยนะ
โห กี่พันน่ะ
พันอะไรสเก็ตบอร์ดเนี่ย30,000
ฮะ30,000โอ้ตี้เอาเงินมาจากไหนอะ
ก็เงินค่าขนมฉันเพิ่งออกไง
ว้าวเสียตีสุดๆโอ้เสียตีสุดยอดอ่ะเฮ้ยตรงนั้นมีลายเสือด้วยนี่ใช่ป่ะ เฮ้ยเอาไว้สอนเล่นบ้างได้ป่ะ
ได้
เฮ้ยแบบออกตัวแบบว่าที่มันเหยียบขึ้นมาแล้ววู้อย่างนี้ได้ไหม เฮ้ยเอาไว้สอนด้วยนะสอนด้วยนะ สิ้นเดือน โอ้โหสิ้นเดือนแล้วอ่ะเงินค่าขนมเธอเหลือกี่บาท0 บาทของฉันติดลบ20ไปยืมคนอื่นเขามา โอ้ย อ้าวเสียตี้สวัสดี อ้าวทำไมหน้าเป็นงั้นน่ะได้เอาสเก็ตบอร์ดมาหรือเปล่า
สเก็ตบอร์ดอะไรอ่ะ
สเก็ตบอร์ดอะไร
ก็สเก็ตบอร์ดของนายไง
ที่อันละ30,000น่ะ
อ๋อไม่อยู่แล้วอ่ะ
ฮะเสียเหรอ
หรือว่าโดนขโมย
ฉันเอาไปขายแล้ว
อ๋อ ขายเพื่อที่จะซื้ออันใหม่แพงขึ้นใช่ไหม
ไม่ใช่ ขายเพราะไม่มีเงินใช้อ่ะ จะตาม
ระดับเสียตี้อ่ะขนาดสิ้นเดือนยังเป็นได้ขนาดนี้เลยอ่ะ ต้นเดือน
ทุกคนวันนี้เราขนมมากินด้วยนะ
ขนมอะไรหรอ
อ๋อเนี่ย
เฮ้ยนี่มันแบบว่าขนมนอกทั้งนั้นเลยอ่ะนี่เลยนะ
กินได้เลยกินได้เลย
ยักษ์แบบองุ่นเนาะ โอ้ยนี่เขาเคยเห็นที่ญี่ปุ่นนี่แต่ว่าไม่กล้าซื้อมันแพงเลยทั้งหมดนี้คือแบบแพงทั้งนั้น
เขาให้กินเลยเขาเลี้ยงฟรีเลย
เจ๊ของเขาคือของมาก
เสีย
เสียตี้สุดยอดมีแต่ขนมนอกทั้งนั้นดูดิอันเนี้ย โอ้ อัลมอนด์ช็อกโกแลตยี่ห้อโลเต้
ก็แพงมากแน่
เฮ้ยตี้ คือฉันชอบอันนี้มากเลยขอกลับบ้านนะ
งั้นชอบอันนี้มากเลยขอกลับบ้านนะ
ขอนะขอนะอันนี้ด้วยได้ไหม
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ขอบคุณนะ
มันจะ
สิ้นเดือน
โหพิมพ์ ฉันขอกินด้วยได้ไหมอ่ะฉันไม่ได้กินมาหลายวันแล้วอ่ะขนมอ่ะ
ได้สิแต่ว่าเอาไปแค่เม็ดเดียวพอนะแล้วก็กินประหยัดด้วยนะแบบนี้
ใจร้ายอ่ะ
กินประหยัดประหยัดเถอะ
เฮ้ยเพื่อน ขนม
เฮ้ยฉันขนมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขนมมา ขนมมา ขนม เฮ้ยอย่ามาแย่งขนมฉันปาร์ตี้นายอะมาแย่งขนมฉันทำไมอะ โชคดีแย่งกลับมาให้ หมดแล้ว
หมู
แก แย่งไปออกมาเดี๋ยวนี้นะ ปาร์ตี้ทำไมนายต้องแย่งขนมฉันด้วยเนี่ย
ฉันอยากกินขนมอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมนายไม่ซื้อเองล่ะ
ก็ฉันไม่มีตังค์อ่ะ
ต้นเดือน
วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะเดี๋ยวพักกลางวันทานข้าวกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ตอนบ่ายค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
โอเคค่ะ
เฮ้ยเอน่า วันนี้กินอะไรกันดีก๋วยเตี๋ยวไหม
ก๋วยเตี๋ยว
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวกันไปกับคิวยาม ตี้กินข้าวด้วยกันปะ
กินอะไรกันอ่ะ
พิมพ์เขาชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะไปกินด้วยกันไหม
ต้นเดือนแบบนี้ใครจะกินก๋วยเตี๋ยวกัน
กินก๋วยเตี๋ยวมันเกี่ยวกับต้นเดือนปลายเดือนด้วยเหรอตี้
เกี่ยวสิต้นเดือนแบบนี้ต้องกินพิซซ่า
ฮะสั่งพิซซ่ามากินในโรงเรียนเหรอ
ฮัลโหลครับ อ๋อแป๊บนึงนะครับ จะกินหน้าอะไรกันสาวๆเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ฮะจะเอาหน้าเหรอคะเยี่ยน
ฉันเอาไก่ทอดด้วยแล้วก็
ดาบชีแล้วก็ที่มันเป็นไอ อะไรสักอย่างที่มันเป็นมีไส้กรอกแล้วก็มีแป้งน้ำด้วยน้ำ
น้องๆครับเอามา2ถาดครับเอาไปเลยเอาชุดใหญ่มาเลยครับเอามาให้หมดเลยครับ โอเคครับโอเคครับ
มาถึงแล้วโอ้โห กินพิซซ่าในโรงเรียนเป็นมื้อกลางวันสุดยอดเลยเจตี้
พรุ่งนี้กินสเต็กไหม
ขอเป็นแบบอาหารซีฟู้ดอย่างนี้ได้ไหม
ก็ได้พรุ่งนี้ล็อกเกอร์นะ
โอเค กินเลยกินเลย เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน
เด็กไม่ไปกินข้าว ครูกำลังจะถามว่าไม่ไปกินข้าวกลางวันเหรอ สั่งพิซซ่าไม่กินกันเลยเหรอ
ครูครับเชิญเลยครับ
ครูด้วยเหรอคะได้ค่ะขอแจมขอแจม
สิ้นเดือน
วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวพักกลางวันทานข้าวกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนบ่ายค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณคร
โอเคู ค่ะ
เฮ้ยเอน่า วันนี้กินอะไรกันดีก๋วยเตี๋ยวไหม
ก๋วยเตี๋ยวไป
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวกันต้องรีบไปเดี๋ยวคิวยังตีไปด้วยกันเปล่า
จะไปกินอะไรอ่ะ
พิมเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอมันชามละกี่บาทอ่ะ
ถามทำไมอะตี้ชามละ20ไง
โหตั้ง20อ่ะไม่ไปเธอไปเถอะ
ฮะเสียตี้แล้วจะกินอะไรอะกลางวันเนี้ย
ฉันจะกินนี่
ว้ายว้าย เสียตี้นายเบื่อพิซซ่าแล้วเหรอ
หรือว่าเบอร์สเต็ก
หรือว่าเบื่อซีฟู้ด
หรือว่า
ไม่ใช่ฉันไม่ได้เบื่อ อันนี้มันถูกดีฉันไม่มีตังค์แล้ว
โอ้ พวกเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเถอะไป
ไปบายปาร์ตี้กินมาม่าให้อร่อยนะ
บ๊ายบายนะ
น้ำร้อนก็ไม่มีกินยังไงเนี่ย
ต้นเดือน
พิมพ์เล่น Among Us กันไหม
เราจะเอาเน็ตที่ไหนอ่ะ
ฉันก็ไม่มีเน็ตด้วยอ่ะ
อยากเล่นเหมือนกันแต่ว่า
ฮะ
เสียดิ
ว่าไงจ๊ะสาว
แชร์ hotspot ให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ๆอ๋อได้อยู่แล้ว นี่
ไหน
เปิดให้แล้วพาสปอร์ตชื่อเสียตี้
ชื่ออะไร เสียติ้งเจอแล้วเจอแล้ว password
Password
ครับ
เริ่มแล้ว
ตึง
เฮ้ยทำไมมันเร็วขนาดนี้
โห ตี้เน็ตดีมากเลย
ก็แน่อยู่แล้วเน็ตเขา high speed
โอ้โหดูดิเนี่ยเราก็ยังตุกตุกตากาของตี้คือแบบวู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 บอย่างนี้เลยอ่ะ
ลื่นปื๊ดเลยอ่ะ ลื่นปื๊ดเลยอ่ะ
โอ้โหยังกับห่อได้ สิ้นเดือน
พิมพ์เบื่องั้น Among Us กันไหม
ได้งั้นเดี๋ยวฉันไปขอ hotspot จากตี้ก่อนนะ
เจตี้
เสียตี้
ว่าไงอ่ะ
แชร์ hotspot ให้หน่อยดีเน็ต speed แล้วปุ๊บแล้วปุ๊บ
แชร์อะไรเนี่ยฉันยังไม่มีเล่นเลยเนี่ยเน็ตหมดไปตั้งแต่กลางเดือนแล้ว
อ้าวเสียตี้ทำไมไม่เติมล่ะ
ก็เงินหมดไงถามอีกเออ
ขนาดเสียตี้ยังไม่รอดเลย
ขนาดเสียตี้ยังไม่มีเลย
เล่นอะไรกันดีไปยิงชุบไหม
ไป
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบ ยิงชุบอุ้ยไทยเป็นเนี่ยยิงชุบ ต้นเดือน นักเรียนทั้งหมดมาแล้วสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ครูมีข่าวดีมาบอกค่ะ
อย่าบอกนะว่ายกเลิกการสอบ
ไม่ใช่ค่ะ
หรือว่าไม่มีการบ้าน
ไม่ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยค่ะ
ให้ปิดเทอมกระทันหัน
โอ้โหหยุดเลยค่ะโหนี่แบบว่ามโนเพ้อฝันกันมากเลยนะคะเด็กๆข่าวดีที่ว่าก็คือโรงเรียนมาบอกบุญค่ะจะมาขอความร่วมมือเด็กๆทำบุญให้เด็กยากไร้ค่ะ
โอ้ยครูค่ะเดือนนี้รอบที่3แล้วนะคะครู
แหมนี่อย่าว่าแต่เธอบ่นครูก็โดนเหมือนกันเนี่ยเธอรู้ไหมเป็นครูเนี่ยโดนเรียกเก็บเยอะให้น้อยก็ไม่ได้ผอ.มองหน้าเลยอ่ะอย่าบ่นอย่าบ่นอ่ะเรียอะไรเรียอะไรอ่ะพิมพ์เธอจะบริจาคเท่าไหร่รอบนี้คะ
หนูขอบริจาค1 บาทได้ไหมคะ
1 บาท1 บาทเธอเอาไปทำอะไรโถ่เอ้ยพิมพ์เอาเอด้าล่ะ
ขอบริจาค5 บาทได้ไหมคะ
5 บาทเหรออ่ะ5 บาทก็ได้แต่เธอเพิ่มหน่อยนะ
หนูบริจาคหนูไม่มีจริงๆค่ะ
ครูครับ
เอาว่าไงปาร์ตี้
ผมขอบริจาค 1,000 บาทครับ
โอ้ปาร์ตี้นั่งเลยนั่งเลยยืนเดี๋ยวเมื่อยครับโอ้โหครูขอบคุณเธอมากเธอเป็นความหวังของห้องเราให้ห้องเรามียอดเงินบริจาคสูงมากเชิดหน้าชูตา <laughs> อะไรอะไรค่ะค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องการบริจาคเนี่ยผมช่วยได้ตลอดเลยนะครับ
โอเค
สิ้นเดือน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ <laughs> นักเรียนคะ วันนี้ครูมีข่าวดีอีกแล้วค่ะ
อีกแล้ว
โอ้ยอีกแล้วอะไรข่าวนี้ไม่ใช่ทำบุญให้เด็กแล้วเขาจะไปทำบุญกันในวัดค่ะในวัดป่าเลยนี่ได้บุญเยอะนะได้บุญเยอะมากเลยอ่ะนี่ครูเอาซองมาแล้ว
1 บาทได้ไหมคะเหมือนเดิม
ได้เท่าไหร่ก็ได้ครูก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ยอ่ะ
ตอนนี้หนูมีแค่5 บาทแล้วค่ะ
5 บาทได้5 บาท5 บาทเยอะกว่าบาทนึงอีกอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะครูคิดว่า5 บาท1 บาทมันไม่มีผลในการแบบยอดทำบุญเลยนี่คืนไปเอาไปกินขนมมาเอาคืนไปเลยแล้วเดี๋ยวนะห้องเราอ่ะมีคนหนึ่งไงเสียตี้ดีกว่าบริจาคคนหนึ่งนั้นได้ยอดแซงห้องอื่นไปเลย เสียตี้
ฮะ
เอด้าพริมวันนี้ปาร์ตี้ไม่มาโรงเรียนเหรอคะ
มาสิคะดูสิกระเป๋ายังอยู่เลยค่ะเมื่อกี้ยังนั่งคุยกันอยู่เลยนะคะ
ครูก็ว่าเมื่อกี้ครูเข้ามาครูเห็นเขาอยู่นะทำไมอยู่ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วอะคะ
หรือว่า
หรือว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะ
โถ่เอ้ยหรือว่าอะไรแหมแม่แต่แปลกมากเลยเมื่อกี้ครูก็ว่าครูเห็นปาร์ตี้นั่งอยู่เดี๋ยวเดินไปดูซิ
น่าสิคะ
ไหนเนี่ยเอ๊ะ
อาจารย์อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
เอาจับตัวไว้ก่อน
นี่ไงเจอตัวแล้วปาร์ตี้มานี่เลย
ไปไหนล่ะ
ปล่อยผมไว้เถอะ
มานี่
ปล่อยผมไว้เถอะ
ปาร์ตี้ทำบุญเลยค่ะคราวที่แล้ว 1,000 คราวนี้ 2,000 เลยไหม 2,000 เลยอ่ะเร็วๆค่ะ
ว่าจะ 3,000 4,000 5,000 6 7 8 9 10,000
โอ้หมื่นเลยหมื่นเลยหมื่นค่ะแล้วค่ะแล้วค่ะ
เอ้ยหยุด ตอนนี้สิ้นเดือนผมไม่มีตังค์สักบาทเลยครับตอนต้นเดือนผมบริจาคครูไป 1,000 ผมขอคืนได้ไหมครับ
ไม่ได้สิคุณไม่ได้เลยไม่เอาไม่ได้
ขอคืนไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว
ตัววิ่งผิดทาง
เออ